เอ่อ ถ้าจ้างเวลอย่างเดียวก็ โบร้อยห้าสิบเจ็ดชั่วโมง แล้วก็โบ โบโบสองร้อยอ่ะ
เจ็ดครั้งหรือเปล่า
สองวัน
เจ็ดครั้งหรือเปล่า
เอ๊ะพี่พี่แบทไปจ้างเขาชชนอะไรอะชนแบทเหรอ
อ๋อวิ่งวิ่งลิซ่าวิ่งลิซ่าไม่ได้ชวน
อ๋อวิ่งลิซ่าพี่เจมส์
โอ้โหพี่ ก็เอาง่ายๆถ้าถ้าช่วงหกสิบหกสิบห้าขึ้นไปอ่ะชั่วโมงละประมาณยี่ยี่สิบกว่าเปอร์
พี่เจมส์รอบสุดท้ายครับพี่
โอเค
พี่เจมส์รอบท้ายพี่เต้ยรอบท้ายพี่ต้นรอบท้ายพี่
แน่เรา
ทีนี้จะประเมินว่ามีร้อยร้อยชั่วโมงไหม แต่ลิซ่าก็ดีมันค่าใบมันบางทีมันก็หลุดค่าใบอ่ะ ทอยไอวาเลอร์อะ
โอ้โหอย่างรั่วเหมือนตั้งใจสมัครคีกันคุยกันทางแชทแน่ๆกูดูทรงแล้ว โอ้โห
ชนไป
โอ้โห อย่างลอก
ชนไปนะ ชนไป
พี่มันจะโอ้โหไปมันจะหมดก่อน
ชนไป ชนไป
ไปเหลือสองนาที
ไอ้ใจมันชนใจมันชนเอง
โอ้โห
ใจมันชนเอง
ประมาณ
อย่างลอก ไปไปเหลือหนึ่งไปเหลือสองนาที
ชนไป
โอ้โห
ชนไป ต้องหมด
เออพรุ่งนี้กูดูทรงเขาเลยเลยสี่แยกกูดูไปกูดูตรงนั้นเนี่ย
ชนไปดิ
เราก็เหยียบเร็วเลย
ชนไปไม่ต้องวน
โอ้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยชนให้ให้ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
เออเพิ่งจะยังไม่เพิ่งจะครึ่งหลอดเนี่ย
เออ
ห้าสิบวิแล้วใบอ่ะโอ้
อ่ะครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วพอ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 
เอาชนชน
อัพอัพจะอัพไหมเนี่ยเยี่ยใบเหลือสี่สิบวิกูทำงานสี่สิบวิไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาชนเร็ว
ทนอยู่เนี่ยพี่กระแทกอยู่เนี่ย
ก็ชนไม่ได้ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวช่วยชน
โอ้โห ไม่มันพี่เต้ยก็ชนกูอีกโอ้โห
ช่วยชนแล้ว
ยี่สิบวิทันไหมเนี่ยกูเนี่ย
ชนไป
โอ้ยยี่ลำแบงก็วิ่งโคตรเร็ว
ชนไป
รถก็รถก็อืด
ไม่ต้องไม่ต้องบ่นชนไป เอาเร็วนี่ใกล้แตกแล้วเนี่ย
เฮ้ยจะตายแล้ว
เอ้า
เอาเร็ว ชนดิ
โอ้โหเอ้ยใบสิบวิเก้าวิกูทันแล้วกูทันแล้วเออเอ้ยเหี้ย
ชนไป
ไม่ต้องขอบคุณครับ
ไปไปจอดที่แม่จอดที่แม่ถ่ายรูปไปไป
จัดเลยว่าแล้ว กูชนกูคิดว่าพลาดกันตอนแรกไม่ได้พลาด แค่พร้อมใจกันจอด เหมือนนัดกันไว้ล่วงหน้าเลย โอ้
ชนไป
หันมาแม่ สองคันจอดหลังหมดเลย
อืม <laughs>
ใครแกล้งไหนวะ
พี่เจมส์พี่เจมส์แน่ๆต้องตัวตีกับต้น